Dragon Slayer Ultra ผู้กล้าปราบมังกร เจอมาน่าสนุกครับ กดเล่นเลยครับ เท่าที่อ่านมาเขาบอกว่าเกมที่จะพังทุก สิบ วินาที หมายความว่าผมจะต้องเล่นให้ทันภายใน สิบ วินะครับ ไม่งั้นก็จะตาย นั่นแหละครับ ซึ่งคืออ่านแล้วมันเป็นแบบเนี้ยครับ ก็เลยลองเล่นดู ไม่กล้าเปิดคลิปครับกลัวแม่งเว่นเวอร์ ไปละไม่สนไม่พูดคุยไม่พูดคุยเมียที่บ้านไม่พูดคุยแม่ที่บ้านไม่พูดคุย ลองดูสิบวิจะเป็นยังไง ฮะ เอ้าไม่ใช่โยหรือว่าผมต้องเดินไปทางซ้าย เอ้าไปได้นี่หว่า อ๋อ อ๋อ เข้าใจละโอเคมี save แสดงว่าผมจับจุดได้แล้วครับ ทุกๆสิบวิ ผมต้องเล่นให้ผ่านให้ได้ เพราะถ้าเกิดผมมาถึง checkpoint ไม่ทัน มันก็เท่านั้นนะครับ โอเคไปถึง checkpoint โอ้ทดสอบเหยียบหัวตาย เหยียบหัวตายทดสอบ โอเค พวกนี้เหมือนจะเป็นปีศาจจระเข้สักอย่างหนึ่งแม่งไม่น่าเสียเวลาเหยียบเลย <laughs> ไม่สน ไม่สนครับ ไม่สน ไม่คุยครับ ไม่คุยครับ รีบครับ รีบครับ เฮ้ยกูกูมาถึงแล้วนะ ต้องไวกว่านี้ ไม่คุยครับ รีบครับ เฮ้ยเฮ้ยกูได้สองดอกเลยครับ บ้าจริง เราไวขึ้นครับ ถึง มัน save แล้วนะ อย่างน้อยก็ได้ปีกแล้ววะ โอ้ได้ double jump เนอะโอ้ อย่างนี้ก็สบายแล้วครับ งั้นต่อไปก็ต้องไปหาดาบสินะ งั้นก็แจ๋วอยู่นะครับ อย่างน้อยเราก็ข้ามมาตรงนี้ โอเค ได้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 มา มา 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 อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อ่า แล้วก็ไปที่ โอ๊ย มัน มัน มันไกล เฮ้ย มัน มันทันเหรอ อ๋อ ผมต้องไปเหยียบ checkpoint ทางขวาก่อน ไม่งั้นก็ไม่ทันแน่นอน ฉลาดขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งละ เชียร์ฉลาดแล้วว่า คิดได้นะครับทุกคนเรื่องแค่นี้
ไวครับ ไวขึ้นอีกครับอ๋อโอเคครับ ผมอาจจะติดเล่นนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันถึงได้ อย่างว่องไวเลยครับ
ขึ้นไปอีก เฮ้ย มี มีมังกร กิ้งก่าตุ๊กแกสีม่วงๆด้วย โอ้ ไหนโดนโจมตีจะเป็นยังไง อ๋อ โดนชนก็จะเป็นแบบนี้เข้าใจละ ใครๆก็อยากเห็นผมหัวร้อนนะครับ ผมหัวไม่ร้อนนะครับ ผมเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็หัวเย็นมากนะครับ ใช่ครับ ขอแค่เราเล่นดีๆนะครับ ก็ไม่มี นั่นนั่นทำไมมีปลาด้วยวะ <laughs> แต่อย่างน้อยเราก็รู้หนทางแล้วว่าต้องเล่นยังไง เราไว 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 ขอแค่เรารู้หนทางแห่งความว่า ไม่อุ่น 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 ผมเป็นคนที่ใจเย็นนะครับเวลาเล่นเกม การหัวร้อนนะครับ เป็นการให้เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วว่าเรายังขาดเรายังขาดสติในการเล่นนะครับ ขอแค่เราเข้าใจนะครับตัวเองนะครับพอเข้าใจลักษณะของเกมเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรยากครับสิบวิที่มันสิบวิที่มันให้มามันก็เยอะพอสมควรนะครับ ติดแค่รอบสองรอบมันเป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนะครับ คนเรานะครับ มันต้องแพ้เพื่อชนะนะครับ คนเราถ้าเกิดมันไม่รู้จักแพ้บ้างเนี่ย มันก็ชนะไม่เป็นนะครับ คนที่ชนะอย่างเดียวมันจะรู้ได้ไงครับ ว่าความแพ้เป็นยังไง ใช่ไหมล่ะครับ มันก็ ทำไมมันสั้นลงเรื่อยๆวะ เฮ้ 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 เฮ้เฮ้ เฮ้ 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 จริงๆนะครับมันใช้เวลาแค่สองเทคเท่านั้นนะครับไอ้ที่เห็นน่ะแกล้งเล่นให้ดูนะครับจอมยุทธเขาไม่พูดเยอะนะครับมันค่อยๆเล่นไปฉันได้รองเท้าแล้วครับต้องวิ่งเร็วแน่นอนมา ตรงนี้ปั๊บแล้วก็บินไป วิเก่งอ่ะเก่งแล้วอ่ะวิอันนี้ง่ายเลยอ่ะวิวิเผลอๆได้สองสองที่เลยเนี่ย อาที่เดียวก็ได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าจริงความเร็วความเร็วเฮ้ยเผลอๆไปเอาไม่ได้ไม่เป็นไรอุ้ย ปืนเหรอ อุ้ยได้ปืนเฮ้ยปืนปืนเหรอ อุ้ยอุ้ยปืนเหรอ กระตื่นเต้นกับปืนอยู่ใจเย็นดีดาบปราบมังกรเลือดสู้เก้ามมนะครับไม่มีอยู่จริงนะครับไปไป ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยได้ มาตรงนี้นี่มันต้องเล่นแบบนี้โถโถ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ไปเฮ้ยเฮ้ยคล่องแคล่วคล่องแคล่วอ่ะคล่องแคล่วคล่องแคล่ว ปืน อย่างน้อยฉันก็ได้ปืนแล้ววะ <laughs> มอบปืนให้ชายคนนี้ภารกิจไม่ทำเดินหน้ายิงอย่างเดียวเลย มอบปืนให้ชายคนนี้ เออเอ้ยกูว่ากูมาผิดทางนะ ลงลง save สวยโอเคสวยสวย โอเคครับคนเรานะครับยังไงขากลับมันก็ง่ายกว่าขามาเสมอนะครับ เหยียบโป๊ะหุย easy mode
นางมังกรชั่วร้ายแกต้องชดใช้ที่แกทำให้ฉันนะต้องเสียเวลาในการเล่นเกมนี้หลายสิบนาทีแต่ไม่ต้องห่วงเพราะปืนเก้ามมอยู่ในมือฉันแล้วนางมังกร นางมังกรชั่วร้ายแกต้องได้เจอรอบที่ผ่านมาฉันเคยใช้ดาบยาวแปดเมตรรอบนี้แกเจอลูกยาวเก้ามม รับรองว่าแกตะ เอ้า